มันไม่ได้อยู่แล้วเหรอ
มันอยู่นานแล้วแต่ว่ามันมันเข้าออกเป็นว่าเล่นเลย
รอ เรื่องมันมีปัญหากับใครอ่ะ
ทุกคน
ใช่อ่ะมีปัญหาทุกคนเลยอ่ะ
ทุกคนในแคนอะ
ทุกคนเลยเหรอ่ะ
ใช่ครับทุกคนเลย
อ๋อ แต่คนไม่ไม่คนที่ที่ผมส่งรูปไปอ่ะ เขาอยู่ไหนอ่ะ
ทำไมครับมีอะไรหรือเปล่า
อ้าวอยากคุยกับเขาอ่ะ
ไม่ให้ผมคุยเอง
เอาดีคุณเป็นเลขานุการกับเขาอ่ะ
ไม่ต้องถึงเขาหรอก ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่คุณเป็นอะไรกับเขาอ่ะเป็นน้องเขาเหรอน้องแท้ปะเนี่ย
ไม่ต้องรู้ครับ
น้องแท้ปะเนี่ย
<laughs> กูแม่
แม่น้องแท้ปะเนี่ยถามเนี่ย
ใคร
ไอตัวแรกอะครับไอตัวเบียวอนิเมะอะที่มันจะไปคอสเพลย์อนิเมะชีวิตจริงอะ
อะไรอะไหวปะเนี่ยคุณไหวปะเนี่ย
ไม่คุณเป็นน้องเขาแท้ปะเนี่ยแต่เสียงอ้วนเป็นเขาเลยอะ
ไม่แท้แต่มีคุยอะไรป่ะ
โอ้โหไม่อันนี้ไม่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยทำไมมันแหลมมันจี้กันหรือเสียงอะ
เสือก
แล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเข้า
ฮะ
ไอ้เหี้ย
มาด่าคืออะไรเนี่ย
ไปไปไปซะไปไอ้เหี้ยคุยตัวฟรีที่หายเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไหนไอ้คุยแม่ไปไหนแม่พี่ไปคอสเพลย์วันไหนบอกด้วยนะไอเบียวอนิเมะ
ปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแบนกูนะลูกมือไอ้กระสอบเก็บฟรีเฮีย